สืบ ตม.3 รวบแก๊งเวียดนามปล่อยเงินกู้ออนไลน์ข้ามชาติ ดอกเบี้ยโหดเกือบ 350% ต่อปี ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบุกจับชาวเวียดนาม 7 คนภายในบ้านเช่าย่านคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี หลังพบพฤติกรรมน่าสงสัยและไม่ได้แจ้งที่พักอาศัย ตรวจสอบพบใช้คอมพิวเตอร์และมือถือกว่า 29 เครื่องปล่อยเงินกู้ผ่านระบบออนไลน์โดยโฆษณาผ่าน Facebook เจาะกลุ่มลูกค้าชาวเวียดนามในประเทศต้นทาง ผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพว่าทำหน้าที่เป็นแอดมินควบคุมบัญชี iCloud ของลูกค้า หากผิดนัดชำระจะล็อกโทรศัพท์ไม่ให้ใช้งาน ดอกเบี้ยสูงถึง 9,700 ดองต่อวันหรือราว 349% ต่อปี ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลจากการขยายผลจับกุมเครือข่ายเมื่อเดือนก่อน ที่ตำรวจตม.ไทยประสานกับทางการเวียดนามกำลังกวาดล้างแก๊งลักษณะเดียวกัน โดยพบความเสียหายรวมกว่า 4,000 ล้านดอง ผู้เสียหายกว่า 100,000 ราย เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกระทำความผิดในลักษณะอั้งยี่ พร้อมเตรียมดำเนินคดี ส่งกลับประเทศ และขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศไทยอีก สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองย้ำหากพบเบาะแสความผิดปกติของชาวต่างชาติ สามารถแจ้งสายด่วน 1178 หรือ www.immigration.go.th